นิกกี้ ณฉัตรประกาศออกสื่อ เดินหน้าง้อ ก้อย อรัชพร กลับมาเถอะครับ รักสุดใจ เป็นอีกคู่คนบันเทิงที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวสำหรับคู่ของนิกกี้ ณฉัตรกับหวานใจนักแสดงสาว ก้อย อรัชพร ที่ปล่อยโมเมนต์น่ารักๆมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ และเมื่อไม่นานมานี้เพื่อนสนิทอย่าง นัตตี้นันทอนัทเพิ่งถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงานไป ทำเอาแฟนคลับถึงกับมาลุ้นคู่นี้ตามบ้างแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีได้เฮกัน และเป็นเรื่องเป็นราวในโลกโซเชียลได้มีการติด เอ เอช เอ เอ ทก นิกกี้ก้อย พร้อมทั้งมีประเด็นข่าวลือทั้งคู่นั้นได้เลิกราเงียบๆออกมา จากประเด็นนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น คาดเดาสาเหตุกันจำนวนมาก ล่าสุดทางบันเทิง Workpoint เอช ที ที พี เอส เอฟ บี Watch Top จิฟขีดกลางหนึ่งทับได้เผยคลิปวิดีโอ บรรยากาศในวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวคนสนิท ตุ๊กกี้สุดารัตน์ได้จัดปาร์ตี้ชวนเพื่อนๆพี่ๆคนสนิทรวมไปถึงหนุ่มนิกอดกี้มาร่วมงานด้วยซึ่งหนุ่มนิกกี้ได้คว้าไมค์จากตุ๊กกี้ พร้อมกับเรียกให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายได้เลย ถ่ายกันเยอะๆและได้พูดถึงแฟนสาวก้อย อรัชพร ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงที่ผมรักรองจากแม่ ผมพูดเรื่องจริงนะครับ แล้วก็พูดคำไหนไม่ได้ นอกจากคำว่ารักมากและก็คิดถึงสุดใจ ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ หลายคนแซวว่าพูดถึงพี่ตุ๊กกี้เหรอ แต่หนุ่มนิกกี้ตอบกลับทันทีว่า ผมพูดถึงแฟนผม แท็กติ๊กต่ออกไปหาเขาด้วยนะครับ บอกว่าผมคิดถึง ชีวิตจริงไม่ค่อยได้คุยแต่ตอนนี้กล้องเยอะถึงเขาแน่นอน